น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะบอกว่าได้มาลัยหน้าเวทีเฉียดล้านครับล่าสุดนะครับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปแสดงในงานงานหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเปิดตัวน้องออกมานะครับแม่ยกเนี่ยก็คือให้พวงมาลัยคือแบบว่าแน่นมากๆล่าสุดนะครับทางทีมงานของน้องเนี่ยนับได้แบบว่าโอ้โหหลายแสนมากๆก็ขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับว่าถือว่ามาแรงสุดๆเลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทั้งให้หวยแม่นนะครับแล้วก็ร้องเพลงเพราะแบบนี้รับรองว่าถูกใจแม่ยกแน่นอนนะครับ
แสงตะเวนจ้าน้องยืดกลั้นน้ำตาลงเงา รับมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแนกท่า ถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลา กัน แสงตะเวนจ้าน้องยืดกลั้นน้ำตา ลงเงา รับมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนแนกท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลา กัน